ปื้มให้อะไรครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับปื้มได้ปูอัดจ๊อบกินด้วยใช่ไหม จ๊อบก็ทานนะปูอัดโอ้โหปูอัดเต็มปากเต็มคำเลย นะ อือหือมีเหมือนยักษ์เลยนะฮะน่ากินมากดูซิว่าคุณแม่ซื้ออะไรมาให้กินโอ้มีผักด้วย เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่เวอร์
อะไรเนี่ย
มะเขือเผา
มะเขือเผา ทำไมถึงซื้อมากินแบบมะเขือเผาฉันถามก่อน เธอประชดใครหรือเปล่า เดี๋ยวท่านผู้ชมนะฮะ ดูสิครับ
ใหญ่ยาว
นะฮะ ใหญ่ยาวมะเขือเผานะฮะแค่สามีแขนหักนะครับ8 สัปดาห์เข้าเฝือกนี่นะ
อยู่ในห้องหนูนะ
คุณเธอถึงกับซื้อ
เรามากินได้เลย
มะเขือเผา นะฮะมากินเลยเหรอ อือหือ นะฮะฮะโอ้โหดูกินสิ กินทีละอันก็ได้ดูท่านผู้ชมครับดูเด็กคนนี้ อือหือปื้มมา โอ้โห
ป้าไปช่วยประมวลอาจารย์มา
อือหือเต็มปากเต็มคำเลยนะ เป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหมครับพูดไม่ออกพูดไม่ได้
ป้าแก
เต็มปากเลย
ป้าอันนี้ปลาร้า
อือหือ
ปลาร้าลอยแก้วปลาร้าลอยแก้ว
โอ้ อ่า
เอาแบบอาหารนี่
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คืออะไรฮะน้ำพริกปลาร้า
ปลาร้า
โอ้โหทำไมมันขนาดนี้
นี่จ้ะเป็นตัวก่อน
ท่านผู้ชมครับน่าทานมาก นี่อะไรนี้ แคบหมู กากหมูอ่ะ น่าทานนะครับนะมะเขือเผา